วัดบางแพรกใต้คือวัดที่อยู่ติดกับ บางขวางนะฮะ
ค่ะใช่
เรือนจำบางขวางนะครับเลยเราเคยเข้าไปทำข่าวกรณี นักโทษประหาร แล้วก็มีกำแพงกั้นอยู่แค่กำแพงเดียวพอเขาเรียกอะไรฮะเรือนประหารใช่ไหมฮะ
ต้องค่ะ
เรือนประหารก็ติดอยู่กับกำแพงนั้นพอประหารเสร็จก็ออกประตูเล็กๆพอออกไปปุ๊บก็ไปเจอเมนของวัดบางแพรกใต้
ใช่เป็น ค่ะ
ตรงนั้นเลย
ก็คือประตูแดงเนี่ยสมมุติวันเนี้ย
เรียกว่าประตูแดงนะฮะ
สมมุติว่าวันเนี้ยโดนประหารอ่าเขาจะเอาศพอยู่ข้างในก่อนหนึ่งคืน
ครับ
สมมุติบ่ายเนี้ยโดนประหาร จะเอาศพข้างในออกหนึ่งคืนพอเช้ามาประมาณสักสองสามโมง เขาก็จะไปเบิกนักโทษกองนอกนักโทษกองนอกหมายความว่านักโทษที่มาทำความสะอาดตัดหญ้าข้างนอก
เออ
เพื่อมาแบกโลง
เออ
แต่ประตูแดงเนี่ยจะมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งที่หนูเคยเห็นก็คือ คือคนที่อยู่ข้างในจะส่งมา ข้างนอกจะคอยรับ
เออ
ซึ่งประตูเนี้ยจะไม่มีการให้คนผ่าน
ก็คือศพเท่านั้นที่ผ่านไปนะฮะการเป็นสัปเหร่อนี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นว่าต้องครอบครูด้วยเหรอ
ครอบครูค่ะ
อืม
เผอิญว่าพอดีสามีหนูเสียกระทันหันคือหลวงพ่อท่านอะรู้ว่าหนูช่วยสามีอยู่แล้ว
อืม
ท่านก็เรียกหนูไปปรึกษา ว่าก็คือสัปเหร่อเนี่ยมันหาคนทำยากท่านก็เลยเห็นหนูว่าทำเป็นท่านก็เรียกหนูไปปรึกษาว่าจะทำยังไงให้ไปหาครูมาครอบซะบังเอิญพอดี มีพระอยู่องค์หนึ่งท่านเคยเป็นสัปเหร่อเก่าของวัดบางแพรกเหนือ
อืม
หนูก็เลยไปหาท่านท่านก็เลยบอกว่าอยากครอบเดี๋ยวทำให้
อืม
และท่านก็เป่ากระหม่อมหนูพอเป่ากระหม่อมเสร็จก็คือเหมือนกับเราพานขันพานไหว้ครูแล้วก็จบ
แต่ว่าในวงการสัปเหร่อถ้าเป็นการครอบครูจะแปลว่าเป็นการลงอาคมใช่หรือไม่
ประมาณนั้นค่ะ
เอ่อมีสิ่งที่เป็นเขาบอกว่าเป็นของขลัง อย่างเดียวเป็นของขลังมีคมด้วยอย่างเดียวเป็นมีดลงอาคม
ใช่ มีดอันนี้หนูมีไว้ใช้ตัดตาสังที่หนูเล่าตั้งแต่ทีแรกว่าเรามัด
อ่า
เราเรามัดวันแรก
อืม
พอวันสุดท้ายที่จะเอาเข้าเตาเราต้องตัดตาสังเขาออก เพื่อตัดห่วงทั้งหลาย โดยใช้มีดเล่มนี้
อ๋อ ความหมายของการมัดตราสังคืออะไรครับ
ก็คือห่วงทั้งหลาย
ความห่วงหาอาวรณ์อะไรทั้งหลาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่เคยมีอยู่เมื่อพระสวดเสร็จเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ก็ให้ตัดห่วงทั้งหลายบ่วงกรรมทั้งหลาย
วันเผาค่ะ วันเผาจะเปิดโลงอีกทีหนึ่ง
เอา เอาวันเผาวันเผาอ่า
ใช่ค่ะก็จะใช้มีดเนี่ยตัด
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะแต่ระวังนะคะ
ครับผม
เพราะว่าถ้ามันบาดไปแล้วเดี๋ยวจะรักษาลำบากมันโดนน้ำเหลืองมาเยอะ
อุ้ย
มันก็จะเกิดว่ามีความแบบเหมือนเอาง่ายๆมีเชื้อโรค
มีเชื้อโรค อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อไม่ได้หมายความว่ามี
ไม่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 ค่ะ
อะไรที่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่อย่างนั้น
เพราะมันไม่รู้ตั้งกี่สิบศพแล้วอะแต่กี่พันศพแล้วตั้งแต่ลง
โอ้ไม่กำลังจะจับอยู่พอดีแล้วไม่ <laughs> ครับผมนะฮะก็เป็นเนี่ยฮะโอ้ยมี เอ่อส
มีลงอักขระด้วย
มีสนิมนะครับ
ใช่ค่ะ
ฮะแล้วก็ลงอักขระโอ้โหคมกริบเลยดูนะฮะ
อันนี้ไม่ต่ำกว่าห้าสิบปี
จริง นะครับมีดหมอนะฮะไว้ตัดตราสังให้กับศพก่อนที่จะเผาสวยงามมากนะครับเรียนให้ทราบว่าคุณตุ่มไม่ได้ทำงานให้กับบางขวางคุกบางขวางใช่ไหมฮะไม่ใช่นะฮะ
ไม่ได้ทำค่ะหนูเป็น
ไม่ใช่เป็นข้าราชการ
อ่าใช่ค่ะ
ของกรมราชทัณฑ์แต่ประการใด
ไม่ได้เป็นค่ะ
เพียงแต่มีหน้าที่สัปเหร่อ
ที่วัดบางแพรกใต้ซึ่งติดกับบางขวาง
ที่ ที่ติดกับบางขวางเท่านั้นเองอาจจะเป็นความบังเอิญ
ค่ะ
ที่ต้องไปทำศพให้กับนักโทษประหารก็เป็นเพราะเราวัดเราอยู่ติดกับบางขวางนั่นเองนะฮะสามสิบปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ตั้งแต่อายุสิบแปด
เพราะฉะนั้นก็ทำมาก็เกือบเกือบสามสิบปี
ใช่ค่ะ
พอทำมาตั้งแต่โน่นนะฮะเราอายุสิบแปดนะฮะเห็นบอกว่ามาเป็นพันศพแล้วเหรอ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะเป็นพันศพแล้วค่ะ
เคสแบบไหนที่ลืมไม่ลงบ้าง
พันสายทองค่ะ
พานสายทองก็คือนักโทษประหารที่ก่อคดีข่มขืนและฆ่าหรือฆ่าข่มขืนเด็กใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไง
คือตอนนั้นเนี่ย ข่าวมันดังมาก
ใช่
ซึ่งญาติเขาก็ไม่อยากมาเพราะว่าเดี๋ยวเป็นข่าวเป็นเดือนค่ะกว่าจะมารับหนูกับสามีซึ่งตอนนั้นสามียังอยู่ หนูกับสามีก็เอาเตรียมตัวเปิดเตาอ่านักโทษก็ ก็ก็ก็ช่วยกันแบกออกมาสี่คน เสร็จปั๊บก็เดินมาพักหนึ่งอะค่ะมาถึงเมนเหมือนโลงมันเอียงไงคะ อ่าเมนมันสูง
ต้องขึ้นบันได
มันชัน ใช่ค่ะต้องขึ้นกระไดชัน
อ่า
พักเดียวแค่นั้นแหละไปได้แค่ประมาณสักสองสามกระไดน้ำเหลืองน่ะไหลโก้กลงมาเลย จากกระไดขึ้นไปยันปากเตาเลย
เออเออน้ำเหลืองของตัวเขาเอง
อ่าใช่
พอลงเอียงมันก็ล้ม
อ่าใช่ค่ะ
ก็ล้นขอบลงออกเลยใช่ไหมมีเยอะมาก
ใช่ค่ะ เยอะมาก รีบเอาเข้าเตาเลยสักพักหนึ่ง
โอ้
สักพักหนึ่งนักโทษมันก็รีบวิ่งกันไปเลยหนูว่าเอ๊ะมันวิ่งไปทำอะไรกัน
เออไม่ไปทำอะไร
หันไปมองมันอ้วกกันทั้งสี่คนเลย
<laughs> โอ้โทษที
หนูก็อยู่ไม่นิ่งเหมือนกันต้องรีบไปเอาสายยาง รีบล้างเลย
ก่อนที่มันจะแห้ง
ใช่ถ้ามันแห้งแล้วมันจะติดติดกระเบื้องปูนเลย
โอ้
ค่ะ แล้วคิดดูสภาพตรงนั้นนะคือณเวลานั้นตรงนั้นนะอยู่กันไม่ได้เลย
ทำไม
ก็กลิ่นแตกเลยนะคะ
โอ้โหกลิ่นอืมอืมอืม